สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ วันนี้ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นี่ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูยำแซ่บๆในร้านกันนะครับเจ๊กำลังยุ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราพามาดู ยำรวมมิตรนะครับหกสิบบาทนะครับ อันนี้ยำรวมมิตรใช่ไหมครับ
ยำขาไก่ค่ะ
ยำขาไก่หกสิบบาทนะ ลงกระมังเลยนี่หกสิบบาทไปแล้ว ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะหมุนหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ เน้นย้ำน้ำมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ยำอะไรครับเจ๊
อันนี้ยำหมูยอ
ยำหมูยอหกสิบบาทนะจุกๆเหมือนเดิมนะ นี่จุกๆเลยยำหมูยอ ใส่ถุงกลับบ้านไปแล้ว
ว่าไงไอ้เบนซ์ดูมันให้เลย
เรามาดูเมนูต่อไปนะครับ
เบนซ์ดูน้ำมันให้พี่เบียร์จัง
ยังยังอ๋อตังค์อยู่นี่นี่หว่า
เดี๋ยวพี่เบียร์ก็โมโห ยำขาไก่หนึ่งค่ะยำหมูยอหนึ่งได้แล้วจ้า ขาไก่กับหมูยอเปล่าคะ
กำลังยุ่งเลยนะครับ
เจ๊มาที่หนึ่ง
มือตำก็ตำนะครับมือยำก็ยำนะครับ
สักครู่นะคะ ขาไก่หมูยอหนึ่ง โอ้ยปะเปิ้ลเกือบตก ยำไข่แมงดาสองโต๊ะหนึ่งหนึ่งเนาะแป๊บนะคะเผ็ดหนึ่งไม่เผ็ดหนึ่งใช่ปะ
เผ็ดกลางสอง
ตำปลาร้าของใครแป๊บนึงค่ะเหลืออีกโต๊ะนึง
นี่มะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
สแกนหน่อยจ้า แล้วโทรศัพท์หนูเอาไว้ไหน
ร้อยยี่สิบสองเจ้า
อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
น้าสาวเอาโทรศัพท์หนูไปไว้ไหน
คอยอัปเดตร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์มาให้ดูตลอดนะครับ อันนี้ไข่แมงดาสองชุดเลยนะ จัดไปจุกๆเลยไข่แมงดา เดี๋ยวมาลุ้นไข่กันมาดูไข่กันนะครับ
สองจานสองจานจานจานสองจาน แปดสิบแปดสิบ จ้าดูบิลเลยค่ะแป๊บเดียวนะคะไม่นานนะคะตอบบิลให้แล้วนะคะ
อย่างละหนึ่งตัว ก็คือใส่
นี่ไข่แน่นๆเหมือนเดิมนะ
บวกเพิ่มนะคะ
ขอบคุณนะคะ ใบมะม่วงเจ๊
เป็นไงเป็นไงแน่นน่ากินไหมไข่แมงดาแปดสิบบาทนะ ให้ทั้งตัวเลยนะครับแมงดา หนึ่งไม่พอนะขอสองเลยนะแมงดา นี่ดูไข่ดูไข่ จุกๆเลยนะจุกๆ ไข่เต็มตัวเลยนะแมงดา
แปดสิบบาทคุ้มค่ะตัวนึง
แปดสิบบาทคุ้มนะเจ๊บอกนี่
ค่ะ
หอยนางรมแปดสิบบาท
ต้มใหม่ทุกวันนะครับ จัดจานสวยงามนะจัดจาน
ค่ะ ตรงนี้สี่จานนะจ๊ะร้อยยี่สิบจานหนึ่งแล้วหกสิบสองเจ้า อ่ะพี่ลงเลยหรือใช่น้องลงจ๊ะลืมไปลืมไปว่ายูทูบอยู่
นี่ไปแล้วแปดสิบบาท
ให้สาวลงได้ไหม ส้มตำสองถุงค่ะ
แยกถุงคนละถุง
ฮะ อ๋อแยก
เข้าทีนะ
โอเค
นี่ไปแล้วแปดสิบบาทจุกๆเลยนะนี่เป็นไง ถ่ายรูปหน่อย เจ๊ถือจานถ่ายรูปหน่อย
หกสิบร้อยยี่ค่ะ เอาพูดสองลูกค้า
ไปแล้วแปดสิบบาท เดี๋ยวมาดูแมงดาชุดที่สองนะ เป็นไงเจ๊แน่นไหมแน่นๆเลยนะนี่เป็นไง แปดสิบบาทนะ ลูกค้าบอกตัวนึงไม่พอขอสองนะครับ เน้นย้ำนะครับมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคั้นกันเห็นเห็นหน้าผ่ากันเป็นลูกเลยนี่
พี่พูดไปที่คนค่ะ
นี่แมงดาแปดสิบบาทจุกๆนะ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นี่มาอีกแล้วแมงดา นี่เป็นไงไข่ทั้งนั้นเลย
จัดได้เลยค่ะไม่นานนะคะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ นี่เจ๊ก็จะไปจัดใส่ตัวนะครับสวยงามนะครับชุดละแปดสิบบาท ลูกค้ามาก็จะมาจดแล้วปักที่หลัก ตรงนั้นเลยนะครับ
ดูนะคะ เดี๋ยวดูให้นะคะแป๊บเดียวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อยำขาไก่ไม่เอาใช่ไหมคะ เป็นยำกุ้งหมึกแล้วก็ยำหอยนางรมแค่นั้นเอง
ปักที่หลักเลยจ้า
นี่นะคะ
นี่ชุดที่สองไปแล้ว
เป็นสองรายการ
ลูกค้ามาก็จะมาจดปักที่หลักเลยนะครับ
กุ้งหมึกใช่ไหมหอยนางรมใช่ไหมสั่งหอยนางรม
ใช้ได้ทุกแอปนะครับเราชนะคนละครึ่งเรารักกันใช้ได้เลยครับปักที่หลักเลยครับ
จ้า
นี่เน้นย้ำมะนาวสดบีบกันให้เห็นนะนี่ ต่อไปเป็นยำอะไรเจ๊
หอยนางรมค่ะ
ยำหอยนางรมแปดสิบบาทนะ ถึงกับโยนกระมังเลยนะครับวันนี้
ลื่นค่ะลื่นค่ะ ลื่นค่ะโทษทีค่ะ
นี่มันดูยำหอยนางรมแปดสิบบาทเป็นหอยบ้านนะอร่อย
ค่ะ
เนื้อแน่นๆเลยนะ ไปแล้วใส่ถุงกลับบ้าน นี่ดูจับเครื่องกันไม่ยั้งไม่ยั้งเลยนะจุกๆเลยนะนี่
อันนี้เป็นยำหมึกกุ้งค่ะ
ยำหมึกกับกุ้งนะครับ
ยำทะเลหมึกกุ้งชิ้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบบาทนะหมึกกับกุ้งนะ ราคาหลักสิบแซบหลักล้านนะครับ ร้านนี้ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับยุ่งทุกวันเลยนะครับที่ร้าน ไม่มีเวลาถ่ายคลิปครับ คนเยอะมากครับวันหยุดยาวนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ อย่าลืม กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับนี้จุกๆเลยเจ็ดสิบบาทไปแล้ว ใส่ถุงไปแล้วนะตามไม่ทันเลย เจ๊ทำเร็วมาก
ร้อยห้าสิบ ยำปูม้า
หลักที่สองก็จะเต็มแล้วนะครับ
จาน เออมีค่ะส่งเลยค่ะหมูยอใส่ไข่แดงน้ำลายก็อร่อยนะคะ
ได้แล้วจ้าพี่ผู้ชาย
นี่เป็นยำปูม้านะ ยำปูม้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยำปูม้า
ยำปูม้าแปดสิบบาทนะ
อ๋อเดี๋ยวมานี่ก็ได้พี่กำลังถ่ายอยู่ เอ่อมือถือเป็นเท่าไหร่เปิ้ล
ของพี่ค่ะร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ
ไม่ได้
อ๋อได้แล้วค่ะเรียกแล้ว
ร้อยห้าสิบจ้า ของพี่ผู้ของน้องคิงเอา
จดแล้วปักที่หลักได้เลยนะ
เจ๊คะ
กี้เหมือนแบบได้ยินชื่อแล้วเอ้ยทำไม
เออเรียกอยู่เรียกอยู่ค่ะขอโทษทีค่ะขอหน่อย พี่เดี๋ยวจัดการด้านข้างก็ได้
ต่อไปเป็นยำปูม้านะแกะกันมาอุ้ยไข่
ขอบคุณนะคะ
ไข่นะครับ
ไข่ก็ราคาเดิมนะคะไม่เคยขึ้นลูกค้าค่ะ
ไข่ราคาเดิมนะไม่เพิ่มไม่เพิ่มราคานะครับ
ทานยำเชิญเลยค่ะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ถ้าไซส์กลางๆก็จะให้ลูกค้าสี่ตัวนะคะถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็จะสามนะคะ
นี่ไซส์กลาง
ถ้าใหญ่ถ้าใหญ่สุดๆก็สองค่ะ
ไซส์ใหญ่ให้สองไซส์กลางให้สาม
จะมาค่ะ มาแต่ละวันจะไม่เหมือนกันค่ะ
ไซส์เล็กให้สี่นะครับที่ร้านราคาเดิมนะครับแปดสิบบาท นะไข่อืมไข่ปูสดสด รับประกันความสดนะครับ นี่แล้วโดนตามด้วยน้ำมะนาว คั้นกันสดๆนะครับ นี่ อืมน้ำยำแซ่บๆดูสิน้ำยำแซ่บๆเลยนะครับ
ยำปูม้า
ชุดนี้แปดสิบบาทนะไข่ก็ไม่ใช่เงินเพิ่มนะ จดแล้วปักได้เลยนะครับ นี่
ยำปูม้าค่ะ จ้า
ไปแล้วยำปูม้า
จ้าได้เลยค่ะ
มาแล้วก็จดปักที่หลักเลยนะครับ
จ้ายำปูม้าเผ็ดกลางปูม้าแปดสิบค่ะ
เมื่อวานเนี้ยเหมือนหนูลืม
ต่อที่โต๊ะแปดสิบบาท
มาดูยำเบคอนนะเจ็ดสิบบาท
แล้วก็เป็นยำคอหมูทอดนะคะ
แล้วต่อด้วยยำคอหมูทอดนะครับพริก พระเอกของร้านเลยนะตอนนี้กับไข่แมงดานะครับ
เอาเย็นมากเลยใช่ไหม
ขอจานค่ะ
ครับผม
เท่าไหร่
นี่ยำเบคอนเจ็ดสิบบาท
ยาวยาวยาวค่ะตรง
นี่นะใส่จานสวยงามเลยนะครับ
เดี๋ยวพึ่งนะคะ ได้ค่ะพี่สักครู่นะคะ
แยกน้ำยำก็ได้นะครับบอกได้เลยนะครับจดได้เลยนะครับ
ส่งเลยค่ะยำเด็ก
นี่เบคอนเจ็ดสิบบาทไปแล้วพี่ชมพู่ไปส่งแล้วนะชมพู่คนสวย
โต๊ะสองนะคะแถวสองโต๊ะสามค่ะโทษที ต่อด้วยคอหมูทอด
ต่อไปเป็นยำคอหมูทอดนะเดี๋ยวเปิดเตาร้อนๆกันเลย นี่ลีลาการซอยเจ๊ไม่ธรรมดาเหมือนเดิม นี่เราจะไปทอดอุ่นให้ตรงนี้เลยนะครับร้อนๆนะครับ
ทอนหกร้อยสามสิบ
นี่นะเจ๊จะทอดร้อนๆกรอบๆเลยนะครับแล้วก็จะมาเตรียมน้ำยำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ลูกค้ามาก็จะจดแล้วก็ปักที่หลักนะครับ คนเยอะนะครับวันนี้เพิ่งจะมีเวลาถ่ายนะครับ แล้วเรามาดูเมนูยำคอหมูทอดเป็นเมนูสุดท้ายนะครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ มะนาวสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ร้านหาไม่ยากนะครับป้ายส้มๆเลย
ขอช้อนหกชิ้นนะ
มาสังเกตป้ายส้มได้เลยนะครับ นี่ มาแล้วยำคอหมูทอด
ตะวันไปไหนวะ พี่ผู้ขายน้ำพี่ผู้ขายน้ำให้ลูกค้าหน่อย
นี่ยำคอหมูทอดเดี๋ยวเราปิด ปิดคลิปด้วยเมนูนี้นะครับอย่าลืมแวะหมุนหนุนนะครับ เมนูนี้ท้าให้ลองนะเมนูยำคอหมูทอดนะ
ฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะคะ
นี่ฝากไว้นะครับ แซ่บๆจุกๆกรอบๆนะครับนี่เป็นไงน่าทานไหม ทอดกันร้อนๆเลยนะที่ร้าน ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ
โดยส่วน
ปักที่หลักเลยครับ ผมครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับป้ายนี้เลยนะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์มะนาวสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีครับอยู่หน้าศาลนี่เลยนะครับ นี่หาร้านไม่ยากนะครับ ขอบคุณนะครับ